พี่น้องไทยเราบอกเปิดเพลงนี่แหละ หลวงพ่อรวยล่ะ มักหลาย
ครับสวัสดีครับ เช้านี้
ไม่ยังอีก
เราก็มาแต่ดึกแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ
จ่ายเลย
มาเบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้บ่าวแดงกำลังสิมายามเบ็ดยามมื้อเช้าขณะนี้เป็นเวลา ตีห้า ยี่สิบนาทีเนาะครับ
บ่ได้ยังดอก ดังไฟ
พากันมาออกทงแต่เช้าเลยเนาะครับเนาะมื้อนี้มานำบรรยากาศบ่าวแดงยามเบ็ดยามมื้อเช้า
กูใหญ่กูเลยเอา ดังไฟแม่
นี่คือบรรยากาศยามเช้าตีห้าครึ่งเนาะครับ
ไข่เนี่ย
ซึ่งบ่าวแดง กำลังมาสิมายามเบ็ด มื้อนี้เฮานำเกาะติดวิถี ของผู้ชายคนหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งรักในธรรมชาติ กำลังสิก่อไฟ หรือบ้านเฮาเอิ้นกำลังสิดังไฟนะครับ เพื่อเพิ่นมายามเบ็ด สิติดบ่ล่ะบ่าว
บ่รู้เด้อ เปลี่ยนช่วงนี่
บ่แม่นสิติดอยู่บ่โอ้ยังมีไฟอยู่ตัวนี้
น้อย ห่างหลายเลยวะ
ติดบ่น้อบ่าวเอ้ย
บ่เหลือแล้ว บวกกันห้าสิบเบ็ดกูเด้นี่
เอามีไฟอยู่ตัวนี้ บ่าวแดงยังมีไฟอยู่แล้วว่ะ
นั่งเห็นเราไปเลย ภาพเป็นใจแต่ละคนเลยครับ
ช่วงนี้กำลังบ่าวแดง กำลังลงยามเบ็ดเนาะครับเนาะเป็นบรรยากาศเศร้าๆ
มันเป็นมุมป่า <laughs> เกือบ
บ่แม่นงุ่มป่าแล้วว่างุ่มเกิบ ใส่เกิบลงไปยามเบ็ดพี่น้องเอ้ย
ให้คนโต
นี่บรรยากาศสลัวสลัวจังสี่เนาะครับเนาะหลังแรกถือบ่ละบ่าว
บ่ก็ดูแดง ไม่ถือเลย
ไม่ถือเลยว่าสั้นแล้วว่า
โอ้ยลองอยู่กับมิตรดี
หลังนี้ก็มิดซีดีแล้วว่ะ
โอ้ตายตาย ไม่ใช่เบิร์หรอกป่า โอ้ถึงวางดังมาเลยดีกว่า
เนาะครับภาพก็สิบ่คมชัดจักหน่อยเพราะว่ามันเป็น ขณะนี้ช่วงเวลาตีห้า สี่สิบนาทีนะครับก็สิบ่แจ้งปานใด พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า
ของงู
มื้อนี้เอาน้ำติดตาม บ่าวแดงคนโก
ของงูเนี่ย
เออคนโลโลแต่ว่าโกเป็นตาหนาย แล้วมายามเบ็ดยามก้างเนาะ เบิ่งว่าเล่าสิหมานบ่มื้อนี้
กำลังนี่ถือเลย
อืม เฮาสิตามติดทุกเม็ดเลยเนาะครับเนาะ <laughs> กับการดำเนินชีวิตของบ่าวแดง
โอ้ยล้างนี่
โอ้ อยู่ไกลปานนั้นบ่บ่าว
ล้างนี่ก็ว่า ได้ไหมเนี่ย
นังนั่นก็บ่ถือกแล้วว่ะ
แล้วก็ถือคือเก่า
ถือกบ่เรา
บอก
ง่าย
คงจะกินแห้ว ถือว่าพูดมาพอน
<laughs> แล้วว่า บ่แดงแล้วว่า มาใส่เบ็ดบ่ถือกปลายันไปซื้อยันได้ซื้อปลาทูมาป่นอยู่ดอกพี่น้องพะซั่นแล้วว่า โอ้ย
ถือว่าพูดมาพอน ดอกนี่ ไม่เชื่อ
แล้วว่าหากินบ่หมานปานนี้ บ่แม่นเบิดแล้วบ่เบ็ด
เดี๋ยวยี่หลัง ถึงจะโตได้อายคนละ ไม่ใช่สิว่าถึงอ่ะ
เบ็ดเป็นกำเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันถือข้อโตอยู่
ไม่ถึงทั้งเครื่องหมดละ จะเปล่า
ถือจักตัวบ่ก่อ
บ่บ่บ่ เดี๋ยวยอก เซ็ง
เบ็ดเบ็ดกำมือหนึ่งบ่ถือจักตัวพี่น้องเอ้ย
เซ็ง โอ้ตรงนั้น โอ้มองมันตัวไหน เดี๋ยวเขาเลยเว้ย
ว่าแดงว่าแดงตกหล่องมัน
มันแมวเราไปตัวน้ำผมตายไปแล้ว
ก้อยก็เป็นบ้าน้ำไทยเล่า
ทำมาโหลด
ก็อยากให้พี่น้องเห็นเนาะบรรยากาศยามมื้อเช้าจังซี่ หากินขายอยาก ตามวิถีคนบ้านนอกเนาะครับเนาะ อยากอยากให้มาเบิ่ง
มัน บ่มาหรอวะมันลงหลังกันเลย
ยังมีอีกหลายหลังอยู่แม่นบ่บ่แดง แต่ว่ากำนี่นี่บ่ถึกแล้ว ฟ้าวเราว่า
กินแห้วไปแล้ว ไปเลยตั้งไป
นี่ยางลงไปนี่
นี่หลองมันตัว
บ่ นี่บรรยากาศป่าข้าวโพดครับ <laughs> ใส่เขินเขินนี่
ไปเดือดน้ำตา
เออใส่เบ็ดน้ำปลาข้าวโพดบ่ถือจ้อย กงดงอยู่พุ่น
ที่ไหนอ่ะ
นั่นเดต้นนาน่ะ
ฮะ
นั่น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 ต้นนาน่ะ พี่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 
ผู้หนึ่งมาใส่ผู้หนึ่งมาใส่
<laughs> แล้วนี่ก็บ่ถือกินแห้วอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
หมุนมาทูบเนาะงานนี้วะ ไว้
บ่แดงว่าเราว่าหม่อมปลาทูวะเนาะเราว่า หรือบ่แดงสรุปแล้ว เบ็ดกำหนึ่งนี่ได้ยักโตบ่นี่
มันบ่ได้ยามเบิดเนาะทั้งคุณก็มี
เดี๋ยวทั้งผู้จักหลังสี่หลัง
ห้าหกเจ็ดนี่แหละ
แต่ว่ากำนี่นี่คือเบิดซิดแล้ว
บ่ถือจักโต
บ่ถือ มื้อนี้บ่หมานใส่เบ็ดบ่หมานพี่น้องต่อไปก็สิเป็นการยามรอบเด้อบัด สิเป็นการเยืมยามรอบเนาะพี่น้องเนาะ ไปแม่เฮ้ย
กูยามอีกแล้วอ่ะ
เออ
โอ้ บ่ติดคนเรื่องกลุ่มน้องสาวกูอยู่ก็ได้
มานี่เบ้าแดงกับสิมายามรอบเนาะพี่น้อง
ยังน้ำยัง
น้ำบักเล็บแมวจะฮี่นี่แหละ
เพื่อน้ำมาผูกอ่ะ
เบิ่งเล่าสิหมานบ่รอบนี้
มันความมันได้ถืออยู่นะวะ
ถือ
ถือแก่ตัว
เอา หากินหาอยากตัวกันเปลี่ยนบ่
ใช่ครับ เดือนไม่ถึง
นี่เนาะครับ
ยังพวกหลังเลย ตายแล้วเนี่ยยังพวก
เป็นอย่างเอา
แล้วก็ยังที่ตาย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึง
ยามรอบบ่แดงหมานมื้อนี้ได้ปลาคอตัวหนึงแล้ววะถึงหัวเต้าปลาคอคือปลาบูปลาบู
ตาพี่ใหญ่
ปลาบูแล้ววะปลาบูที่พี่อ้ายแล้ววะ
ปลาบูคนนี้
ถึงเต้าน้อง
อังเด้ เต้าจะตี
ใส่ดูบ่แดง
แม่มันยังเต้านะ
ถึงเต้าตัวหนึ่งครับ บ่เอาโยนหนี้
เออ ไปปล่อยใช่ปะ
นี่แหละปล่อยถิ่มลงน้ำมูนี่แหละฮะ
โอ้
กินอยู่บ่นี่
บอบอ
เอาไปกินกระโยนทีม
หนีไป
นี่ เมาแดงเลยปลาบูตัวหนึ่งครับยามรอบ
ตัวนี้แล้วดินตุบๆเพื่อนวัน ติดตะเวนไหล
ตึก เมื่อจกเอากระไดตัว
น้องบอกให้ดิ หนีออกว่ะ พ่อแม่มันอ้อนกันไปแบบ โอ้ ฟังเลยเว้ย
เดี๋ยวเมืองพี่น้อง แต่ปูบูตัวเดียวโคโลเว้ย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  ตกน้ำ ตกน้ำว่าที่ว่าได้แหบซ้ำเดีย
ได้ ปลาพี่ใหญ่
ปลายังก่อนนี่
ปลาพี่ใหญ่
บูดิ ได้ปูบูตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
มันได้พร้อม
เออวันย้ายที่เรา
มึงอ่ะมันได้
ครับนี่เด้อการใช้ม่องมือนี่ใช้ม่องได้ปลาตอง หนึ่งสอง สาม เออกับปลาขาวตัวหนึ่งปลาบูตัวหนึ่งปลาเข็งตัวหนึ่ง <laughs> มือนี้มากับเบาแดง ถ้าเป็นหมูเพิ่นถ้าเพิ่นมายามม่องนี่แหละครับผลนี่คือผลงานของผม เบาแดงใส่เบ็ดบ่ได้ยะโต จบข้างเลยมือนี้ บ่เกิดครับเบาแดงบ่เกิดเบาอ่อนเกิด ตัวบ้านนี้ก็สิหนีเมื่อเด้อพี่น้องบ้าน ไปเนาะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะแค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ
ที่สิบที่สิบ